กุยช่ายพี่น้องคะแป้งกุยช่ายแต่ว่าห่อใส่กุ้งเด้อค่ะเด้อผัดใส่กุ้งใส่แครอทใส่หอมพี่น้องค่ะเนาะนี่ค่ะพี่น้องคะเรียบร้อยแล้วมันก็มาซิมนำกันเด้อค่ะเด้อเฮ็ดเองพี่น้องคะเนาะอยากกินนะพี่น้องคะแป้งกุยช่ายนิ่มๆพี่น้องคะเนาะตัวใหญ่ๆพี่น้องคะตัวน้อยตัวใหญ่ก็แล้วแต่หมู่เจ้าปั้นเด้อพี่น้องคะเนาะกับน้ำจิ้มแซ่บๆพี่น้องคะเนาะน้ำจิ้มก็เฮ็ดเอาเองค่ะหอมเจียวก็เฮ็ดเอาเองเด้อพี่น้องคะใส่หอมเจียวค่ะเนาะนี่แหละค่ะมาซิมนำกันค่ะแล้วก็วิธีทำก็สิลงให้เบิ่งท้ายคลิปเด้อค่ะเด้อทำง่ายพี่น้องค่ะไส้กุ้งค่ะพี่น้องค่ะเนาะผัดไส้กุ้งแล้วก็แป้งห่อกุ้ยช่ายนะพี่น้องค่ะเฮ็ดง่ายพี่น้องค่ะเนาะนี่ค่ะใส่เต็มๆเนาะค่ะเนาะแซ่บพี่น้องคะ <coughs> ย่างแซ่บเด้อค่ะเด้อแป้งเหนียวพี่น้องคะเหนียวนุ่มค่ะเนาะใส่เต็มๆเลยค่ะพี่น้องคะใส่กุ้งเด้อพี่น้องคะเนาะกุ้งแครอทและหอมค่ะกุ้งยำกรุบกริบกรุบกริบพี่น้องคะกุ้งเฮาบดแต่ว่าบ่ละเอียดค่ะพี่น้องคะบดพอหยาบๆเนาะนี่ค่ะตอนกุ้งค่ะเคี่ยวพร้อมหอมเจียวอู้สุดยอดค่ะพี่น้องขาแซ่บเด้อค่ะเด้อเฮ็ดง่ายค่ะพี่น้องขาวิธีทำจะลงให้ท้ายคลิปเนาะผู้ใดอยากกินตัวบางก็เฮ็ดใส่บางผู้ใดอยากกินตัวหนาก็เฮ็ดใส่หนาพี่น้องขาสำหรับข่อยมักใส่หนาๆนะกิน10ตัวมันอิ่มเลยนะพี่น้องขาเนาะแป้งกุยช่ายค่ะพี่น้องขา <coughs> บ่เน้นบางเด้อพี่น้องขาก็เน้นหนาๆค่ะแป้งกุยช่ายก็มีแป้งมันสำปะหลังพี่น้องขากับข้าวเจ้าเนาะก็แค่นั้นพี่น้อง <coughs> น้ำจิ้มก็เฮ็ดเอาเองเด้อพี่น้องขา homemade เนาะเฮ็ดเองเบิดทุกอย่างค่ะพี่น้องขาใส่ข้าวผัดเองแป้งก็เฮ็ดเองน้ำจิ้มก็ทำเองพี่น้องค่ะ
พี่น้องคะกุ้งนี่ประมาณ1กิโลเด้อพี่น้องคะแกะออกแล้วนะได้สิประมาณ800กรัมเนาะแต่ว่ากุ้งที่บ้านนี่แกะนะพี่น้องคะประมาณ1กิโลถุงนึงพี่น้องคะเฮาก็สิเอาไปบดเนาะค่ะเนาะนี่กุ้งแกะไว้เรียบร้อยแล้วพี่น้องคะอันวัตถุดิบในการใช้ทำนะพี่น้องคะกุ้ง1กิโลพี่น้องคะ <coughs> แล้วก็ผักชีจีนพี่น้องคะเนาะผักหอมป้อมนะพี่น้องคะเพราะว่าข่อยบ่มีรากผักชีพี่น้องคะข่อยก็ใส่ต้นแทนเด้อค่ะเด้อ แล้วก็แครอทพี่น้องคะแครอท2หัวพี่น้องคะหั่นเหมือนลูกเต๋าเนาะแครอท2หัวพี่น้องคะแล้วก็หอมหัวแดงหัวใหญ่นะพี่น้องคะหอมหัวใหญ่เนี่ยเนาะ1หัวพี่น้องคะเนาะหัวเล็กหัวใหญ่ก็แล้วแต่คือมันหัวใหญ่นะหัวกลางก็ได้พี่น้องคะ1หัวเนาะแล้วก็น้ำตาลพี่น้องคะน้ำตาลทราย1ช้อนโต๊ะพี่น้องคะเนาะแล้วก็พริกไทยพี่น้องคะพริกไทยและกระเทียมบดพี่น้องคะผสมน้ำกันนี่นะ1ช้อนโต๊ะ แล้วก็ซอสเด็กสมบูรณ์พี่น้องคะซอส ทำอาหารนี่พี่น้องคะ1ช้อนโต๊ะ แล้วก็ผงฟุ้งฟิ้งของเราพี่น้องคะรสหมูรสไก่ก็ได้เด้อพี่น้องคะส่วนข่อยมากส่วนมากข่อยใส่รสไก่พี่น้องคะกับกุ้งเนี่ยนะมันจะเข้ากันเนาะ1ช้อนโต๊ะคือกันจ้ะ แล้วก็กระเทียมพี่น้องคะกระเทียมโทน1หัวใหญ่ๆเด้อพี่น้องคะข่อยสิเอาไว้ใส่สำหรับผัดนะพี่น้องคะสำหรับกระเทียมโทนนี่เนาะสิไปผัดนะ ประมาณนี้ค่ะแล้วอันนี้ก็ซอสพี่น้องคะซอสหอยนางรมพี่น้องคะ1ช้อนโต๊ะเนาะประมาณนี้พี่น้องคะส่วนกุ้งข่อยสิเอาไปบดเด้อพี่น้องคะมาเบิ่งวิธีทำนำกันค่ะต่อไปจ้า มันประมาณ2ช้อนโต๊ะพี่น้องคะเนาะนี่เพราะว่าเขาอยากผัดให้มันแห้งนะพี่น้องคะเนาะ2ช้อนโต๊ะพี่น้องคะ2 ถึง 3ช้อนโต๊ะก็แล้วแต่เด้อพี่น้องคะเนาะถ้าสมมติใส่เยอะเขาก็ผัดจนแห้งนะค่ะพี่น้องเนาะ น้ำมันพี่น้องคะใส่น้ำมันลงไปเด้อพี่น้องทำการผัดไส้เด้อพี่น้องคะไส้กุ้งเนาะพี่น้องคะ
ค่ะ
ที่เฮาไปบดมาแล้วพี่น้องคะบดพอหยาบๆเด้อพี่น้องคะเนาะเฮาก็สิมาผัดบัดทีนี้พี่น้องคะสิเอาไปห่อเนาะ ผัดให้สุกพี่น้องคะก็ใส่น้ำมันลงไปบนกระทะพี่น้องคะประมาณ1 2 3 3ช้อนโต๊ะเด้อพี่น้องคะเนาะ นี่แหละค่ะแล้วบัดนี้เฮาก็สิใส่หยังล่ะพี่น้องคะใส่กระเทียมลงไปพี่น้องคะกระเทียมที่เฮาบดไว้นะสับไว้เนาะพี่น้องคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ เฮาก็สิผัดให้กระเทียมมันหอมซะก่อนนะพี่น้องคะจังใส่กุ้งเนาะ นี่ค่ะประมาณนี้แหละค่ะ ผัดให้หอมๆก่อนนะ เราจะใส่กุ้งลงไปค่ะ เราจะผัดไส้ให้มันแห้งเด้อพี่น้องคะเนาะ ผัดไส้กุ้งพี่น้องคะ มันก็คล้ายๆแบบว่าไอ้แป้งห่อ แป้งห่อยังหรอพี่น้องคะ เอาจากรถไอติมมาก่อนละฟังพี่น้องคะโอ้ รถไอติมมาขายพอดีพี่น้องขายกับเขาบ่ได้ลงไปซื้อซ้ำเนาะ เอาก็ย่าต่อซื้อมือหลังพี่น้องคะรถไอติมมาพอดีเลย เขาก็ผัดพี่น้องคะผัดกระเทียมนายมันน้ำหอมเนาะคล้ายๆแบบว่าขนมกุยช่ายนะพี่น้องคะแต่ว่านี่เป็นไส้กุ้งค่ะน้องก็สิประมาณแบบเดียวกันล่ะค่ะพี่น้องคะบัดนี้เราใส่กุ้งลงไปพี่น้องคะกุ้งบดนะที่เราบดไว้เนาะพี่น้องคะใส่ลงไปให้หมดเลยค่ะ1กิโล1กิโลเด้อพี่น้องคะใส่ให้หมดเลยค่ะ1กิโลค่ะ ผัดให้มันหอมๆค่ะ ผัดให้มันหอมเด้อพี่น้องขาเนาะ นี่แหละค่ะ เขาก็สิผัดไปพี่น้องขาเนาะ ผัดให้หอมๆเลยค่ะพี่น้องขาก่อนที่เราจะใส่เครื่องเนาะ ใช้ไฟกับประมาณกลางเด้อพี่น้องขาผัดไฟกลางเนาะที่แรกก็ห่อนอยู่พอห่อนเสร็จแล้วเราก็ผ่อนไฟกลางลงพี่น้องขาไม่ต้องแรงมากเนาะเพราะมันเป็นเนื้อกุ้งมันสุกไวนะพี่น้องขาอันนี้เนื้อกุ้งบดเนาะ นี่พี่น้องขาผัดจนว่าแห้งเด้อพี่น้องขาเนาะ พอผัดเกือบสุกแล้วนะพี่น้องขานี่แหละเราก็จะใส่เครื่องพี่น้องเนาะ เราก็จะใส่เครื่องลงไปปรุงพี่น้องขาเนาะมีอย่างแน่ล่ะพี่น้องขา นี่แหละค่ะพี่น้องขาซอสพี่น้องขาเนาะซอสเด็กสมบูรณ์พี่น้องขา1ช้อนโต๊ะเราก็ใส่ลงไปเลยค่ะใส่ลงไปเลย1ช้อนโต๊ะเนาะพี่น้องขาบัดที่นี่กับผงพี่น้องขาผงฟุ้งฟิ้งเราพี่น้องขา ประมาณ1ช้อนชาพี่น้องขาเนาะขอบ่ใส่หลายค่ะ1ช้อนชา อันนี้กับพริกไทยพี่น้องขาเนาะพริกไทยกับกระเทียมบดพี่น้องขากระเทียมที่มันบดเรียบร้อยแล้วพี่น้องขาอันนี้1ช้อนโต๊ะพี่น้องขาพอมักนะเนาะ1ช้อนโต๊ะพี่น้องขาน้ำตาลพี่น้องขาน้ำตาลกับ1ช้อนโต๊ะพี่น้องขาเนาะใส่ลงไปน้ำตาล1ช้อนโต๊ะ <coughs> มาที่นี่ก็เนี่ยพี่น้องขาซอสพี่น้องขาเนาะซอสหอยนางรมพี่น้องขาประมาณ1ช้อนโต๊ะพี่น้องขาเนาะ ก็จะใส่ลงไปเลยค่ะประมาณ1ช้อนโต๊ะ มันเป็นอากาศเย็นๆค่ะมันก็สิเหนียวๆแน่ค่ะเนาะเป็นอากาศเย็นค่ะ1ช้อนโต๊ะประมาณนี้เด้อพี่น้องค่ะ สำหรับ อันนี้ใส่ให้มันหมดค่ะพี่น้องค่ะกุ้งเหลือ เขาก็ผัดพี่น้องค่ะเนาะบัดนี้ก็สิใส่ไฟพี่น้องค่ะเปิดไฟหมุนขึ้นอีกเด้อเนาะ นี่แหละค่ะก็ผัดพี่น้องค่ะ ใส่อย่างแน่ล่ะพี่น้องค่ะนี่ผัดไส้เด้อพี่น้องค่ะไส้กุ้งเนาะ <coughs> มันคล้ายๆขนมกุยช่ายพี่น้องค่ะแต่เขาใส่กุ้งเฮ็ดเอาเองนะพี่น้องค่ะเนาะกุยช่ายเขาต้องใส่หัวไชโป๊ลงไปนะเพราะลูกข่อยไม่กินของดองพี่น้องค่ะ ข่อยก็เริ่มใส่กุ้งมาผัดค่ะแป้งเขาก็สิเฮ็ดแป้งลักษณะของแป้งห่อกุยช่ายเด้อพี่น้องค่ะ ขั้นตอนต่อไปเขาก็มาเบิ่งแป้งพี่น้องค่ะก็สิเฮ็ดแป้งห่อน่ะนะเนาะเอาตอนนี้ผัดใส่มันสุกก่อนค่ะพี่น้องค่ะใส่ลงไปอะไรลงไปพี่น้องค่ะเนาะลืมพี่น้องค่ะเกือบเว้าเพิ่นหอมพี่น้องค่ะหอมหอมที่เขาหั่นไว้หั่นเป็นลูกเต๋าเด้อพี่น้องค่ะเนาะใส่ลงไปพี่น้องค่ะใส่ลงไปให้มันหมดเลยเด้อค่ะ แครอทพี่น้องค่ะเนาะแครอทพี่น้องค่ะแครอท2หัวค่ะหั่นลูกเต๋าเหมือนกันใส่ลงไปเลยค่ะอันนี้ผัดไส้นะผัด เขาเรียกภาษาไทยว่าผัดไส้เนาะแต่ภาษาอีสานเขาเรียกว่าผัดไส้นะพี่น้องค่ะใส่สำหรับห่อเด้อ อันนี้หอมพี่น้องขาเนาะหอมป้อมนะก็ใส่ต้นเนาะค่ะพี่น้องขาหั่นลูกเต๋าเหมือนกันเด้อพี่น้องขาเนาะหั่นลูกเต๋าเหมือนกันค่ะ นี่ละค่ะประมาณนี้ล่ะ ใส่ลงไปค่ะ ทีนี้ก็ผัดเลยพี่น้องขาเนาะ ทีนี้เขาก็ผัดพี่น้องขาผัดจนสุกเด้อพี่น้องขาผัดจนแห้งเพราะว่าใกล้เพราะว่า เอียงกับพี่น้องขากุ้งมันสุกไว้อยู่แล้วค่ะเนาะบัดนี้ก็สิผัดจนว่า เอียงอ่ะ ผัดจนกว่า ผักของเราพี่น้องขาให้มันสุกเนาะผักนะพี่น้องขาผักแครอทต้นหอมนี่แหละค่ะเนาะ ผักผัดจนแห้งนะพี่น้องขาถ้าบ่แห้งเวลาเราไปห่อนะพี่น้องขาแป้งเรามัน จะขาดนะเนาะแป้งห่อนะพี่น้องขาเราก็เลยผัดจะแห้งเลยพี่น้องขาเนาะ รสชาตินี่ก็ชิมตามพวกเจ้าต้องการเด้อพี่น้องขาถ้าพวกเจ้าชอบหวานพวกเจ้าก็ใส่รสหวานถ้าพวกเจ้าชอบจางพวกเจ้าก็ไม่ต้องใส่เยอะถ้าพวกเจ้ามักเผ็ดก็ใส่เผ็ดจาก พริกไทยพี่น้องขาเนาะเพราะว่ารสนี้เราไม่ใส่พริกเด้อพี่น้องขา เราจะไม่ใส่เนาะ มันคล้ายๆแบบว่า ผัดไส้กุ้ยช่ายล่ะพี่น้องขาแต่มันเป็นผักนะเนาะมันบ่แม่นผักกุ้ยช่ายนะพี่น้องขาเฮาก็สิเฮ็ดเอาแป้งไปเฮ็ดห่อนะแป้งสำหรับห่อไส้เด้อพี่น้องขาเฮาก็สิเฮ็ดคล้ายๆกับแป้งห่อกุ้ยช่ายพี่น้องขาเนาะ นี่แหละค่ะขั้นตอนต่อไปเฮาก็สิไปเบิ่งเฮ็ดแป้งนำกันค่ะแป้งที่ใส่สำหรับมาห่อไส้นะพี่น้องขา ผัดจนกว่าจะแห้งเด้อจ้าผัดไปเรื่อยๆพี่น้องขาจนกว่าสิแห้งเนาะเนี่ยค่ะชิมรสชาติตามต้องการพี่น้องขาเนาะนี่ละส่วนมากข่อยก็จะมักจังซี่เพราะว่ากุ้งเราบดเราจะไม่บดละเอียดเด้อพี่น้องขา บดพอหยาบๆเพราะว่าเฮายำกินมันจะได้รสชาติของกุ้งกรุบกรุบกริบกริบนะพี่น้องขาเนาะ ส่วนใครชอบ ไส้แห้วก็ใส่ลงไปพี่น้องขามันแก้วก็ใส่ลงไปเนาะแต่ว่าประเทศนอกมันหายากค่ะก็สิใส่ซ้ำนี่ซ้ำที่เห็นเนี่ยพี่น้องขาแครอทและก็หอมหัวใหญ่ แล้วก็ผักชีจีนพี่น้องขาเนาะก็สิใส่ซ้ำนี่พี่น้องขากุ้งประมาณ1กิโลพี่น้องขาแกะเอาเปลือกออกเรียบร้อยแล้วประมาณ800กรัมเด้อพี่น้องขาเนาะเอาผัดต่อไปจนแห้งค่ะ ขั้นตอนต่อไปจ้าบัดนี้เฮาก็สิเฮ็ดแป้งเนาะพี่น้องขาแป้งไว้สำหรับห่อไส้กุ้งที่เฮาผัดไว้นะพี่น้องขาเนาะ วัตถุดิบพี่น้องขาวัตถุดิบของเราก็คือแป้งข้าวเจ้า2แก้วเด้อพี่น้องขาแป้งข้าวเจ้า2แก้วแล้วก็แป้งมัน2แก้วเด้อพี่น้องขาใส่สัดส่วนทอๆกันเนาะแล้วแต่สูตรพี่น้องขาสำหรับข่อยใส่2สูตรทอกันพี่น้องขาสำหรับคนที่มีแป้งเท้ายายม่อมก็ใส่ได้เด้อพี่น้องขาใส่ประมาณแก้วนึงนี่แหละเนาะแต่ว่าข่อยไม่มีข่อยก็ไม่ใส่พี่น้องขาหรือจะใช้แป้งข้าวโพดก็ได้เด้อพี่น้องขาเนาะสำหรับข่อยเฮ็ดมื้อนี้พี่น้องขาแป้งข้าวเจ้า2ถ้วยพี่น้องขาไอ้2ถ้วยหรือว่า2แก้วเนาะแล้วก็แป้งมันพี่น้องขา2แก้วพี่น้องขาต่อน้ำพี่น้องขาลิตรครึ่งพี่น้องขาเนาะ1ลิตรกับครึ่งพี่น้องขา เฮาก็สิมาเฮ็ดส่วนผสมนำกันเลยเด้อค่ะเด้อบัดนี้เฮาก็เทใส่พี่น้องขาเทแป้งข้าวเจ้านี่ล่ะพี่น้องขาเนาะ ใส่ไปเลยค่ะพี่น้องขา2แก้วเนาะ2แก้ว <coughs> เทใส่ไปเลยค่ะ ใช้ในหม้อนี่เลยค่ะ อันนี้แป้งมันพี่น้องขาเนาะ แป้งมันพี่น้องขาใส่ไปเลยสองอันละสองนะพี่น้องขาอันละสองเท่าๆกันนี่แหละเนาะ นี่ค่ะ ใส่ลงไปเลย นี่ค่ะ ใส่ไปแล้วเนาะพี่น้องขาบัดนี้เฮาก็สิเก็บแป้งมันไว้หน่อยหนึงเด้อพี่น้องขาสำหรับทำแป้งนวลเนาะเฮาสิเก็บไว้หน่อยหนึงพี่น้องขาเฮาสิมา ใส่น้ำพี่น้องขาเนาะน้ำ1ลิตรกับครึ่งพี่น้องขาอันนี้ครึ่งลิตรเนาะ500 ml นะพี่น้องขาเนาะใส่ลงไปเลยค่ะ นี่ อันนี้น้ำนี่แก้วเนี่ยพี่น้องขา1ลิตรเนาะใส่ลงไปเลยค่ะ ต่อน้ำ1ลิตรครึ่งพี่น้องขาเนาะสำหรับแป้งของเฮาค่ะมื้อนี้เฮ็ดหลายค่ะเพราะเฮ็ดสิเฮ็ดใส่ซ่องแค่ฟิตไว้น้ำนะพี่น้องขาเนาะเฮาก็กวนพี่น้องขากวนให้เข้ากัน กวนให้เข้ากันแล้วเฮาก็สิไปตั้งไฟเด้อพี่น้องขาไปอุ่นไปทำความร้อนนะพี่น้องขาเนาะ เฮาก็ต้องกวนให้มันเข้ากันก่อนค่ะ ไผสิใส่ตะกร้อมือกวนก็ได้เด้อพี่น้องขาเนาะข่อยใส่นี่ล่ะค่ะ ทัพพีหรือวันใดก็ได้พี่น้องขากวนให้เข้ากันพี่น้อง ก่อนที่เฮาสิเข้าไป ต้มไฟนะพี่น้องขาเนาะ ก็กวนให้เข้ากันเรียบร้อยแล้วเด้อพี่น้องขาเนาะบัดที่นี่เนี่ยค่ะพี่น้องขาเรียบร้อยเรียบร้อยแล้วเฮาก็สิไปตั้งไฟ ต้มนะพี่น้องขาผ่านความร้อนเนี่ยนะเอาไปต้มเนาะ ค่ะ ไปเบิ่งวิธีการนำกันต่อไปอีกค่ะ ก็ตั้งไฟเรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้องขาสิกวนพี่น้องขากวนแป้งค่ะพี่น้องขากวนแป้งให้มันสุก ก่อนที่เฮาสิเอาไปนวดพี่น้องขาต้องปล่อยมันเย็นก่อนเด้อพี่น้องขาเนาะกวนค่ะพี่น้องขา กวนไปเรื่อยๆค่ะห้ามปล่อยมือเด้อพี่น้องขาเนาะเดี๋ยวแป้งมันจะไหม้ค่ะกวนไปเรื่อยๆพี่น้องขาตั้งไฟไปประมาณนี้เลยค่ะ ไฟร้อนแล้วเฮาก็ผ่อนเป็นไฟกลางได้พี่น้องขาปัดรอที่สุกเฮาก็ไฟอ่อนเด้อพี่น้องขาเนาะ เอามาเบิ่งกันตอนที่มันเป็นสุกแล้วพี่น้องขากวนก็จนว่ามันแข็งเนาะ กวนจนแข็งเลยค่ะกวนจนสุกนะค่ะ กวนแบบบ่ปล่อยมือเลยเด้อค่ะเด้อ นี่ค่ะมันก็เป็นแข็งแล้วค่ะเป็นก้อนแล้วเห็นบ่เนี่ยค่ะ เป็นก้อนแล้วค่ะก็กวนจนมันแห้งเลยค่ะ จนว่าสุกนะค่ะกวนให้มันสม่ำเสมอกัน กวนจนเหนียวนะคะก็ระวังค่ะมันจะกระเด็นถูกมือค่ะมันร้อนค่ะ มันสิลวกมือเนาะ นี่ค่ะเขาก็จะใส่ไฟอ่อนมาที่นี่พี่น้องค่ะใช้ไฟอ่อนเด้อพี่น้องค่ะกวนจนเลี้ยวพุ่นละค่ะ จะติดหม้อค่ะ กวนจนแห้งเด้อค่ะเด้อเห็นบ่ค่ะเห็นบ่นี่ ก็เริ่มแห้งแล้วค่ะ ระวังมันกระเด็นถึงมือค่ะ ระวังมันร้อนเด้อค่ะเด้อ มันร้อนค่ะ กวนจนสุกนะค่ะ มันก็แห้งนะพี่น้องค่ะเนาะ นี่ ค่ะ เห็นบ่คะ เฮาจะเพิ่มไปนวดเด้อพี่น้องค่ะ มันร้อน เฮาก็ต้องไปปล่อยมันเย็นก่อนค่ะ ปล่อยให้มันเย็นก่อนแล้วถึงจะไปนวดแป้งเด้อพี่น้องค่ะเนาะ นี่ ค่ะ มันก็เริ่มสุกแล้วค่ะ นี่ เราก็จะปิดไฟพี่น้องคะ ปิดไฟเด้อบัดทีนี้พี่น้องคะ ปิดไฟเพราะว่าเตาเฮาก็ร้อนอยู่แล้วเนาะ ปิดไฟเฮาก็กวนต่อพี่น้องคะ <coughs> ปิดไฟเราก็กวนต่อค่ะพี่น้อง วันนี้ยายจิตเฮ็ดหลายนะค่ะ เพราะว่าเฮ็ดไว้แล้วก็สิใส่ช่องฟรีซไว้นำนะเนาะ เวลาสิกินก็ออกมากินนะค่ะ อันนี้แป้งสำหรับห่อเด้อพี่น้องคะ แป้งห่อกุยช่ายพี่น้องคะเนาะ หรือว่าห่อไส้กุ้ง ใส่ถั่ว ใส่หน่อไม้ ใส่หยังได้เบิดพี่น้องคะเนาะ มื้อนี้ก็ผัดไส้กุ้งค่ะ นี่เสร็จเรียบร้อยแล้วพี่น้องคะ นี่ เราก็จะปล่อยพักไว้มันเย็นเด้อพี่น้องคะเนาะ นี่ กวนจนแป้งสุกนะพี่น้องคะ นี่ค่ะ สุกแล้วค่ะเนาะ นี่ อันนี้ก็ถือว่าสุกแล้วเด้อค่ะ หม้อข้อยก็ปิดเรียบร้อยแล้วแหละค่ะ ข้อยก็แค่กวนต่อไปซื่อๆค่ะ นี่ แป้งสุกแล้วค่ะ เฮาก็สิพักไว้ให้มันเย็นเด้อพี่น้องค่ะเนาะ จั่งเฮาสิไปว่าไปนวดแป้งพี่น้องค่ะเนาะ นี่ นี่ค่ะ เฮาก็สิปล่อยไว้มันเย็นซะก่อน แล้วก็จั่งเฮาสิไปนวดแป้งค่ะ แป้งเฮาก็เย็นเรียบร้อยแล้วเด้อพี่น้องค่ะเนาะ บัดทีนี้เฮาก็จะมาเฮ็ดสำหรับห่อพี่น้องค่ะ เฮาก็ใส่แป้งนวลเด้อพี่น้องค่ะเนาะ ทาไปติดมือนะพี่น้องค่ะ แล้วก็ใส่เขียงไว้ค่ะ สำหรับทำขนมเนาะพี่น้องค่ะ <coughs> สำหรับแป้งห่อน่ะนะ ห่อคล้ายๆแป้งกุยช่ายล่ะพี่น้องค่ะ แบบเดียวกันเลยค่ะเนาะ นี่ล่ะค่ะ ถ้าเอาแป้งใส่ก่อนค่ะ มันจะติดค่ะ ติดมือค่ะพี่น้องค่ะ ขั้นตอนนี้ก็ยุ่งยากเติบเด้อพี่น้องค่ะเนาะ นี่ <coughs> ก็สิแยกออกพี่น้องค่ะ นวดแป้งเรียบร้อยแล้วเด้อพี่น้องค่ะ เอาครึ่งหนึ่งซะก่อนเนาะ เฮ็ดทีละครึ่งค่ะ นี่พี่น้องค่ะ อันนี้ไว้เฮ็ดทีหลังค่ะเนาะ นี่ เฮาก็แยกออกไปพี่น้องค่ะ เฮ็ดทีละหน่อยเด้อพี่น้องค่ะ มันจะติดมือเนาะ นี่พี่น้อง เฮาก็ใส่แป้งนะพี่น้องค่ะเนาะ เพราะมันจะติดมือค่ะ ขั้นตอนนี้ก็คือมันติดมือนะ ข้อยก็เลยใส่แป้งค่ะพี่น้องค่ะ แป้งนวลน่ะนะ แป้งนวลน่ะใส่แป้งมันเด้อพี่น้องค่ะเนาะ เอาเขียงไว้นี่พี่น้องค่ะ ให้มันยาวๆเนาะ ใส่ถุงมือบ่ได้พี่น้องค่ะมันติดมือค่ะ นี่ ก็สิประมาณนี้ค่ะพี่น้องค่ะเนาะก็สิมาแป้งค่ะพี่น้องค่ะ ผู้ใดมักกินแป้งหลายก็สิเฮ็ดตัวใหญ่ๆเติบเด้อพี่น้องค่ะเนาะสำหรับคนมักกินบางๆก็เฮ็ดตัวน้อยๆค่ะพี่น้องค่ะเนาะ ก็สิแบ่งประมาณนี้พี่น้องค่ะเนาะ นี่ <coughs> มันข่อยเฮ็ดหนาเติบค่ะเพราะมักกินแป้งน้ำนะพี่น้องค่ะเนาะมักหนาๆเติบค่ะเฮ็ดตัวใหญ่ๆเติบเนาะ นี่ค่ะ นี่ประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ นี่เฮาก็เอาออกไปพี่น้องค่ะ เฮาก็เสียทีละตัวค่ะพี่น้องค่ะเนาะนี่ เฮาก็สิเอาแป้งมาใส่เด้อพี่น้องค่ะถ้ามันติดเนาะ มันบ่มีไม้ที่ว่าไอ้รีดแป้งแบบน้อยๆพี่น้องค่ะมันมีแต่ไม้ใหญ่ๆน่ะนะรีดแป้งเนาะอันนี้มันก็ใหญ่เกินไปค่ะ มันก็รีดได้อยู่ค่ะเนาะ นี่ค่ะ เอาเคี่ยงแถบพี่น้องค่ะ ต้องเอาใส่ไม้น้อยๆนะพี่น้องค่ะเนาะหรือว่าก้นขวดก็ได้พี่น้องค่ะเนาะ นี่ค่ะ นี่กลมๆนะพี่น้องนี่ผู้ใดมักบางๆกับบางๆพี่น้องค่ะผู้ใดมักกินแป้งหนาๆกับบ่ต้องบางค่ะขนาดนี้เนาะค่ะเนาะนี่พี่น้องค่ะเดี๋ยวก็สิหามาใส่แนวใส่ไว้ก่อนค่ะเอาไว้ข้างๆนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะข้างๆนี่แหละเนาะนี่ เดี๋ยวเอาแป้งทาก่อนพี่น้องค่ะแป้งนวลทาก่อนเด้อพี่น้องค่ะเดี๋ยวมันสิติดเนาะ นี่ ได้แล้วค่ะชิ้นหนึ่งเนาะพี่น้องค่ะนี่เอามือซอยก็ได้ค่ะคือถุงมือใส่บ่ได้พี่น้องค่ะมันเหนียวเนาะ นี่ค่ะเฮาก็เฮ็ดจังซี่ค่ะ เพราะว่าไม้มันใหญ่เกินไปนะค่ะพี่น้อง ผู้ใดมักบางก็เฮ็ดบางๆพี่น้องค่ะผู้ใดมักกินแป้งหลายก็บ่ต้องเฮ็ดบางข่อยนี่มักกินแป้ง นี่ ข่อยเฮ็ดจังซี่พี่น้องค่ะเฮ็ดจนเบิดนี่ละเด้อค่ะเด้อ
ขั้นตอนต่อไปค่ะพี่น้องค่ะเฮาก็เฮ็ดแป้งได้ประมาณนี้เด้อพี่น้องค่ะเนาะ เฮ็ดได้เท่าที่พวกเจ้าสิเฮ็ดนะพี่น้องค่ะเนาะสำหรับข่อยสิกินมื้อนี้เนาะพี่น้องค่ะข่อยเฮ็ดได้ส่ำนี้เนาะพี่น้องค่ะเนาะสิกินส่ำนี้นะพี่น้องค่ะแป้งเนาะ ถ้าสมมุติว่าผู้ใดอยากให้แป้งมันกลมนะพี่น้องค่ะมาให้กลมบันไดแม่นบ่ก็บ่ยากค่ะพี่น้องค่ะเนาะ นี่พี่น้องค่ะพวกเจ้าก็เอา ภาชนะพี่น้องค่ะที่มันเป็นทรงกลมๆนี่นะเนาะนี่ เห็นบ่คะ พวกเจ้าก็เอาภาชนะที่มันกลมๆนะเนาะนี่ค่ะพวกเจ้าก็กะเอาค่ะเฮ็ดให้มันกลมนะนี่ พวกเจ้าก็บีบเลยค่ะพี่น้องค่ะเนาะนี่ตัดนะพี่น้องค่ะ นี่มันก็กลมเองค่ะ นี่เนาะพี่น้องค่ะก็ดึงออกนี่นะค่ะ <coughs> นี่
มันก็จะได้กลมๆประมาณนี้พี่น้องขานี่กลมแท้ค่ะพี่น้องขาเนาะนี่ ถ้าสมมติจะใส่ความได้กลมนะพี่น้องขาเนาะอันนี้ข่อยบ่ได้เน้นกลมพี่น้องขาเนาะนี่ประมาณนี้ค่ะ ก็จะได้กลมเองค่ะเนาะอันนี้แต่ว่าข่อยบ่เน้นกลมพี่น้องขาเนาะ ค่ะพี่น้องขาเอาพี่น้องขาเอาสิห้อยเบิ่งเด้อพี่น้องขาอันแรกเนาะอันกลมๆนี่แหละค่ะพี่น้องขา ก่อนอื่นพี่น้องขาเฮาก็สิทาเด้อพี่น้องขาทากับไอ้ทาหม้อซึ้งหนึ่งนะพี่น้องขาเฮาสิเอาไปนึ่งเด้อพี่น้องขาเนาะนึ่งใส่ซึ้งพี่น้องขา เฮาก็ทาซึ้งก่อนพี่น้องขาทาด้วยน้ำมันพี่น้องขาบ่ให้มันติดซึ้งเวลาเฮานึ่งนะพี่น้องเนาะเฮาก็เอาน้ำมันทาซึ้งก่อนค่ะ นี่แหละค่ะทามันทั่วถึงเลยค่ะ วันนี้เราจะนึ่งพี่น้องขาเนาะนี่เฮาก็ทามันทั่วค่ะ ทาเสร็จเรียบร้อยแล้วพี่น้องขาแม่นบ่ เฮาขั้นตอนห่อใส่ค่ะพี่น้องขาเนาะนี่ กลมมันก็น้อยเกินไปนะพี่น้องขาเนาะนี่เฮาก็ต้องห่อยากพี่น้องขาเนาะก็บ่เป็นหยังค่ะ นี่เฮาก็ใส่น้อยตามของนะพี่น้องขาเนาะนี่ใส่กุ้งของเฮาพี่น้องขาใส่ลงไปพี่น้องขาเนาะก็บ่ต้องใส่หลายค่ะเพราะมันสิห่อบ่ได้นะเนาะเพราะว่าเฮาเฮ็ดน้อยนะนี่ประมาณนี้ค่ะพี่น้องขาเฮาก็ตุ้มใส่กันล่ะพี่น้องขาเนาะนี่ ขั้นตอนห่อนะนี่ค่ะเนาะนี่ ก็บีบลงไปเลยค่ะเพราะว่าพวกเจ้าเฮ็ดน้อยสมมติอยากได้กลมใหญ่ก็เฮ็ดแม่พิมพ์กลมใหญ่ๆเด้อพี่น้องขาเนาะนี่ค่ะ ประมาณนี้ล่ะค่ะไปเลยค่ะ
ก็จะห่อลงเนาะ
<coughs> กิน10ตัวมันอิ่มเลยนะ
นี่
ถ้าผู้ใดห่อบ่ถนัดก็ใส่ถ้วยเด้อพี่น้องขาเนาะใส่ถ้วยพี่น้องขาใส่ถ้วยแล้วก็ ห่อน่ะนะเนาะห่อในถ้วยนะพี่น้องขาเนาะ นี่ข่อยก็เฮ็ดจังซี่เลยค่ะ ก็เฮ็ดติดเลยนะพี่น้องขาเนาะ นี่ล่ะแปะๆติดจังซี่เลยค่ะได้ตัวนึง
เอาก็สิทำการนึ่งเด้อค่ะเด้อใช้เวลาประมาณ10 ถึง 15 นาทีค่ะพี่น้องค่ะ
หอมพี่น้องขาเนาะนี่ค่ะพี่น้องขาเรียบร้อยแล้วมันก็มาซิมน้ำกันเด้อค่ะเด้อเฮ็ดเองพี่น้องขาเนาะอยากกินนะพี่น้องขาแป้งกุยช่ายนิ่มๆพี่น้องขาเนาะตัวใหญ่ๆพี่น้องขาตัวน้อยตัวใหญ่ก็แล้วแต่หมู่เจ้าปั้นเด้อพี่น้องขาเนาะกับน้ำจิ้มแซ่บๆพี่น้องขาเนาะน้ำจิ้มก็เฮ็ดเอาเองค่ะหอมเจียวก็เฮ็ดเอาเองใส่กุ้งเด้อพี่น้องขาเนาะกุ้งแครอทและหอมค่ะ
เด้อพี่น้อง
กุ้งยำกรุบกริบกรุบกริบพี่น้องคะกุ้งเฮาบดแต่ว่าบ่ละเอียดค่ะพี่น้องคะบดพอหยาบๆเนาะนี่ค่ะต้อนกุ้งค่ะ เคี่ยวพร้อมหอมเจียวอู้สุดยอดค่ะพี่น้องขาแซ่บเด้อค่ะเด้อ